เฮ้ย อันนี้มันคือผลอะไรอ่ะ อ๋อ มันคือผลพิษนี่เอง เดี๋ยวลองกินดูกันเลยนะครับว่าถ้าเรากินไปแล้ว ผมจะเป็น ปีศาจ ในคุกเอ็มเพลดาหรือว่าผลพิษ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือผลอะไร Gravity อันนี้มันคือผลของพลเรือเอกฟูจิโทระนี่ว่าใช่เปล่า เย้ skill หนึ่งก็เท่แล้วอ่ะ แบบนี้ต้องไปฟาร์มหน่อยแล้ว ต้องเอา skill มาให้ได้หมดแล้ว เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับ เพื่อเอา skill ของผลฟูจิโทระหรือว่าผล Gravity ทุก skill ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ทำไมมัน damage น้อยจังอ่ะ damage แค่29เองจะได้เปล่าเนี่ย เอาได้เสยเลย เดี๋ยวผมขอไป up stat ก่อนนะครับ up เป็นสายผลนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายดาบต้องเปลี่ยนเป็นสายผลนะ มันค่อยแรง โอเคนะครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปฟาร์ม mastery จนเสร็จ แล้วก็แบบถึง300 mastery เป๊ะๆเลย แล้วก็แบบมันก็เกินมา1 mastery อ่ะเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กันเลยนะครับ skill ที่1ก็สาย1 mastery นะครับ ก็คือแบบ skill นี้มันให้แบบมาฟรีอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องมาฟาร์มอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ มันให้มาฟรีอยู่แล้ว skill เนี้ย damage ก็ 4,000 หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ 4,000 นะครับ 20,000 24,000 นะครับ สำหรับ skill นี้ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงมาก แรงจริง เดี๋ยวเรามาดู skill 2กัน skill 2ก็ อะไรวะ เอาใหม่ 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 skill 2นะครับทุกคนเป็น skill ที่แบบ ประมาณนี้นะครับ จะบอกเลยว่า damage skill นี้มันแรงมากนะครับ แรงมากจริงๆ เพราะว่า มันเป็น skill ที่แบบยังไงอ่ะ มันเป็น skill ที่แบบ damage มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แบบนี้นะครับ เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage ของ skill นี้ก็ 3,400 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็แต่ว่าก็เป็น skill ที่ใช้ยากมากๆนะครับสำหรับแบบเอาไปเปิด PVP แบบนี้ก็ใช้ยากมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill C กัน skill C ก็ใช้ mastery 200 นะครับ ลงหัว หัวโนเป็นหนึ่งที สำหรับ damage ของ skill นี้ก็ 3,500 นะครับ ก็ถือว่าแรงแรงมากแรงจริง ถ้ามันโดนก็โดนแรงเลยแหละ แต่ถ้าไม่โดนก็ไม่แรงก็ไม่ก็ damage ก็ไม่แรงกูจะพูดเทียเลยเนี่ย ตุ้ม ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น skill ที่แบบโดนยากพอสมควรนะครับ skill V ก็เป็น skill ที่แบบใช้ mastery 300 นะครับ เป็น skill ที่ใช้ mastery โคตรเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันเถอะว่า skill ของ 300 mastery เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับ หรือว่ามันจะเท่ขนาดไหน อะไรอ่ะ ก็มันก็ไม่ค่อยโดนนะครับสำหรับ skill V นะไม่ค่อยโดนเลย เป็น skill ที่โดนยากมากๆนะครับ ก็ ผมว่ามันก็เหมือนกันกับ skill C เลยนะ เอาใหม่ ไม่โดนได้ไงอ่ะ แต่ว่าก็เหมือนกันกับ skill C เลยนะครับสำหรับ skill V นะคล้ายๆกันเลย skill V นี่อาจจะออกมาเยอะกว่านะครับ ออกเป็นแบบก้อนอุกกาบาตเยอะกว่า เนี่ย เยอะกว่านะครับ เยอะกว่ามาก แต่ว่า skill C ก็ออกมาก้อนเดียวพอนะครับ damage เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมไม่โดนเลยมาตอน skill V เมื่อกี้ที่ผมใช้ไปไม่ค่อยโดนนะ มันโดนแค่ก้อนเดียวนะครับ ก้อนเดียวก็ปาไป3,591แล้ว มันก็เหมือนกันกับ skill C เลยนะครับ คล้ายๆกันเลย เนี่ย damage เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่โดนนะแต่ว่า skill V เนี่ยถ้ามันโดนมันก็จะแรงนะครับ ถ้าโดนหมดทุกก้อนนะ ไหม เห็นไหมทุกคน เมื่อกี้อาจจะโดน2ก้อนนะครับ เลย damage แรงนะครับ แต่ถ้าโดนก้อนเดียวก็ damage 3,500 กว่าประมาณนี้เดี๋ยวผม ขอลอง skill C ดูนะครับว่าถ้ามันโดน2ก้อนหรือว่าโดนของ2ศัตรูเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่กัน เหมือนกันเลยนะครับก็แปลว่า skill V เนี่ย มีประมาณกี่ก้อนมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใหม่ skill V อุกกาบาตกี่ก้อนกัน คร่าวๆก็ประมาณ10กว่าก้อนนะครับ ประมาณนี้แต่ก็ไม่โดนสักก้อนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้ยากมากๆ ยากจริงๆ กว่าจะโดนเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ถ้าโดนก็ถือว่าแบบแจ่มแมวตายทันทีเลยถ้าโดนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลอง skill F ดู skill F เนี่ยก็เป็น skill บินนะครับ skill บิน ประมาณนี้นะครับ skill บินโคตรเท่ เท่เกิน แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งให้เลยนะครับ ว่าถ้าผลนี้มันตื่นเนี่ย โคตรตึงตึงมากถ้าผลนี้ตื่นเนี่ย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราเอาผลนี้ไปเปิด PVP เนี่ยมันจะตึงขนาดไหนนะครับ หรือว่ามันจะแบบ พอเปิดได้ไหมนะครับ มา มีคนไหมนี่ไงเห็นแล้วหนึ่งตัว เสร็จกูแน่ ทำไมไม่โดนวะ คนนี้ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ สงสัยน่าจะเวลน้อยนะครับ หาคนเปิดกัน มีคนจะเปิดกับผมไหมเนี่ย ใครวะ นี่ไง มีคนออกจาก safe zone แล้วหนึ่ง What the fucker ก็คือแบบผลนี้มันไม่ทำ damage อะไรเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย เอาหมัดฆ่าอย่างเดียวนะ อะไรมันจะ flicker มาต่อยกูหรอมานี่ดิ โดดโดดโดด skill เดียวก็ถึงจะกลับตายแล้ว skill เดียวเมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่า <laughs> โอ้โห skill เดียวถึงกับตาย เห็นแล้วอีก 2-3 ตัว ไปไหนจ้าน้องสาว ทำอะไรเอ่ยทำอะไรกันเอ่ย ดูด skill เดียวถึงกับตาย <laughs> โอ้โห damage แรงเจ้าทุกคน skill เดียวเลย skill เดียวเนี่ย ไอ้ ทำไมรู้สึกว่าผลนี้ไม่ทำ damage อะไรเลยวะ ตูม bug หรือค้างวะเนี่ยมันค้างแน่นอนเนี่ยไอ โดนโดน เต็มเบ้าหน้า เต็มเบ้าหน้าไปดีโดนเต็มเบ้าหน้าไปดีตาย <laughs> ผลนี้มันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับสำหรับ skill พวกแบบ ulti C ulti V นี่ไม่ค่อยโดนนะครับมันโดนยากมาก เล็งยากจริง แต่ถ้ามันตื่นผมว่าผลทุกผลถ้ามันตื่นมันก็อาจจะแม่นยำขึ้นกว่านี้นะครับ อาจจะแบบเปิด PP ดีกว่านี้แน่นอนแหละถ้ามันตื่นอ่ะแม่นยำขึ้นแน่นอนนะครับ ดูจาก damage แล้วถ้ามันแม่นยำกูบอกเลยว่า skill V skill เดียวถึงกับตาย <laughs> knock down เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์นะครับกดด้วยกันหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย กูไม่ได้เป็นเกย์นะช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV 12อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMKTV เลยนะครับ